บ่ค่อยได้ซื้อดอกพี่น้องของเดี๋ยวนี้มีแต่ของฟรี ส่วนมากมีแต่ทางร้านเขาเจ้าส่งมาให้ อันนี้ก็บริษัทเพิ่นส่งมาให้รีวิวนั่นล่ะ ตอนอยู่ห้องเก่า น้ำยาถูบ้านบ่มีเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ล่ะพี่น้องใส่น้ำยาจักหน่อย หอมคือกัน น้ำยาปรับผ้านุ่มเราเอากลิ่นใดก็ได้กลิ่นที่เราชอบ แล้วก็ใส่น้ำผสม คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยแหน่เด้ออย่าบ่ตัดต่อจ้ะอย่าบอกกับพี่กับน้อง เป็นแม่ศรีเรือนแล้วก็ถูบ้านค่ะทุกคน มีแต่คนว่านั่น มีคนว่าปอว่า อยู่บ้านซื่อๆบ่เคยเฮ็ดหยัง นี่จ้าซั่นดอก มันก็เฮ็ดอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกอยู่เด้ อันนี้กล้องสดเด้พี่น้อง หน้าก็สิเหลือจักหน่อย ขอหมุนกล้องเด้อ ว้าบ แสงแดดเข้าพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เห็นคลิปหมู่หรือว่าเห็นอันหมู่โพสต์อิหยังก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อ ให้กดไลก์กดแชร์ กดคอมเมนต์ ห้ามเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง เราไปกดไลก์กดแชร์หมู่ เขาเอิ้นว่าปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน บัดนี้เพื่อนก็สิมา กดไลก์กดแชร์ให้เรา เดี๋ยวขยับกล้องก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีกล้องแบบคือจั่งเขานะราคา300เราก็เอาส่ำนี้ไปก่อน บ่ได้มีเงินเราจั่งซื้อลงทุนซื้อไปเรื่อยๆ บางคนว่าโอ๊ย เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเพิ่นว่า ว่าเราเดะ สุดท้ายบ่เบิ่งเจ้าของเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดกับข้าวก็บ่เป็น เฮ็ดกับข้าวแค่ได้ทอดไข่นั่นล่ะผู้ลางคน หยังก็บ่เป็น ทอดไข่มันก็ทอดง่ายๆพี่น้อง กับข้าวกับน้ำเราก็เฮ็ดได้ทุกเมนู อันใดเมนูเราเฮ็ดบ่เป็นเราก็ให้อั่น คุณผัวเฮ็ด แล้วเฮ็ดเป็นเราก็เฮ็ด เฮาก็ถูเฮือนไปพี่น้อง ถูไปเว้าไป บางคนก็คิดว่าเฮาเว้าผู้เดียวแหละเนาะ บ่จ้า เฮาอัดคลิป คลิปนี้บ่ตัดต่อดอก เอ้ย คลิปนี้อาจสิบ่ตัด ก็สิตัดออกจักนิดนึง ตัดอันใดบ่เอาอะพี่น้อง ถูจักสองสามรอบพี่น้อง เพราะว่าเหนียว ทั้งเหนียวทั้งหยา ถูเฮียงกันจ้ะ เบิ่งพี่น้องเสื้อ บ่แม่นเสื้อข่อยเด้ เสื้อผัว นี่ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วจ้า 4 โมงเย็นแล้วจ้าทุกคน ดูคลิปให้จบนะคะทุกคน หมู่เจ้าก็เบิ่งคลิปให้จบเด้อ บ่แม่นบ่เบิ่งบ่จบเด้ เฮานั่นเปิดเฟซขึ้นมาจั่งซี้ เฮาเห็นคลิปหมู่ หมู่โพสต์หยัง เฮาก็เข้ากดไลค์กดแชร์ให้หมู่พี่น้อง เพื่อเปิดการมองเห็น แต่ตอนนี้เฟซปอกำลังเปิดการมองเห็นพี่น้อง